สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นจะพาทุกท่านนั้นมารู้จักกับธนบัตรแบบนี้นะครับเป็นธนบัตรสิบบาทแบบสิบสองของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel จะมาประกาศรับซื้อให้ราคาสูงถึง ห้าพัน บาทครับท่านฟังไม่ผิดหรอกครับนะฮะรับซื้อสูงถึง ห้าพัน บาทนะครับจุดความแพงนั้นอยู่ตรงไหนอย่างไรนั้นอยากจะนะครับรบกวนนะฮะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายชัดเจนนะครับว่ารูปแบบไหนที่นักสะสมนั้นเขาเล่นหากันและก็แบบไหนที่ Siam Channel ยินดีที่จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนั้นให้ราคา สองพัน ไปจนถึง ห้าพัน บาทจุดความแพงนั้นอยู่ตรงไหนไปชมกันเลยเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ นี่คือธนบัตรนะครับสิบบาทนะครับแบบที่สิบสองที่หลายคนเรียกกันว่าธนบัตรด้านหลังทรงม้านั่นเองนะครับด้านหน้านั้นนะครับของธนบัตรรุ่นนี้นั้นนะครับความเป็นมาเป็นไปอย่างไรจุดความแพงนั้นอยู่ตรงไหนนะครับที่ทำให้ Siam Channel นั้นประกาศรับซื้อสูงถึง ห้าพัน บาทนะครับตั้งแต่ สองพัน ไปจนถึง ห้าพัน นะครับขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็นะครับมาดูกันว่าจุดไหนที่เรานะครับจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมนิดนึงนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายด้วยนะครับเรามาดูกันครับในส่วนของธนบัตรนะครับชนิดราคาสิบบาทแบบสิบสองนั้นนะครับออกมาหลายปีแล้วก็มีสองรุ่นด้วยกันนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะฮะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานะครับจะมีพระคุดผ่าอยู่ฝั่งซ้ายด้านบนเป็นหมวดตัวเลขนะครับและมีคำว่ารัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายมีตัวหนังสือบอกก็คือสิบบาทมีลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับและก็ผู้ว่าการนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเลขสิบบอกราคาหมวดด้านล่างก็มีนะครับมีด้วยกันแบบนี้นะครับแน่นอนครับในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นั้นถ้าเป็นแบบตัวอย่างนั้นจะมีราคาค่อนข้างที่จะแพงแต่วันนี้ Siam Channel จะมาชี้จุดความแพงไม่ต่างกับธนบัตรตัวอย่างให้ท่านรู้จักกันดีไม่ดีอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับหากเพื่อนๆหาเจอนั่นเองนะครับซึ่งมีคนพบเจอแล้วนะครับส่งมาขายให้กับ Siam Channel แล้วนะครับแต่เราตกลงราคากันยังไม่ได้นั่นเองนะครับวันนี้นะครับ Siam Channel นั้นก็จะประกาศตามหาและก็ให้เพื่อนๆหามาขายให้เราเลยการันตีขั้นต่ำอยู่ที่ สองพัน ไปจนถึง ห้าพัน บาทนะครับแต่รบกวนเพื่อนๆฟังคำบรรยายด้วยแล้วกันนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆนักสะสมนั้นไถ่ถามเข้ามามากมายเลยจริงๆนะครับเนื่องจากว่าธนบัตรรุ่นนี้นั้นนะครับมีรอยขีดแบบนี้ เป็นสีน้ำตาลวิ่งขีดแบบนี้เพื่อนๆถามมาว่าแบบนี้นั้นเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์หรือเกิดขึ้นจากหลังแม่พิมพ์นะครับต้องตอบเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์ครับแต่ว่ามีจำนวนมากและเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับจึงทำให้ไม่มีราคานะครับที่เป็นขีดแบบนี้เห็นไหมครับส่วนใหญ่จะพบเจอแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะที่เป็นขีดสีน้ำตาลแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับเพื่อนๆครับเรามาดูกันนะครับในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นั้นจะมีอยู่สองรุ่นอ่ามีรุ่นเดียวแต่มีสองแบบนะครับคือนะครับมีแบบธรรมดาและก็มีแบบพิเศษนั้นจะเขียนคำว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังนะครับวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งมีสอง สองแบบด้วยกันในรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่แตกต่างอะไรมากมายนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างนั้นคือนะครับสองแบบในรุ่นเดียวนะครับซึ่งนะครับเป็นการทำขึ้นมาเป็นที่ระลึกนั่นเองแต่ราคาเล่นหานั้นแบบที่มีตัวหนังสือนั้นราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่าแบบธรรมดานั่นเองนะครับแต่ทางช่อง Siam Channel ยังไม่รับซื้อครับเรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนในธนบัตรใบนี้ครับ นี่จะเป็นในส่วนของนะครับด้านหลังของธนบัตรนะครับสิบบาทแบบสิบสองนั่นเองนะฮะหลังทรงม้าที่เราเรียกกันเนื่องจากว่ามีพระบรมรูปนะครับทรงม้าอยู่ด้านหลังนั่นเองครับความสำคัญของด้านหลังนั้นก็มีความสำคัญนะครับอออกโทนสีน้ำตาลอ่อนนะครับซึ่งด้านหลังนั้นภาพพระประธานนี้นะครับคือภาพพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชนะครับซึ่งจำลองรูปจากนะครับพระบรมรูปนะฮะทรงม้าที่พระลานด้านหน้าพระราชวังดุสิตนะครับด้านขวานั้นนะครับจะมีพระรูปพระคุดผ่านะครับซึ่งรูปพระคุดผ่านี้นะครับมีความสำคัญนะครับเพื่อนๆนะครับรูปพระคุดผ่าด้านหน้ากับด้านหลังนี่จะตรงกันเป๊ะเลยนะครับหากเพื่อนๆไปส่องใส่แสงสว่างนั้นจะเห็นนะครับตรงกันเป๊ะนะครับแต่ถ้าเลื่อนมาแบบนี้นะครับบอกไว้เลยว่ามีราคาอย่างแน่นอนนะครับเรามาดูจุดความแพงกันนะครับที่ Siam Channel จะชี้จุดความแพงให้กับเพื่อนๆรู้จักกันไปชมด้านหน้ากันครับ กลับมาดูกันในส่วนของด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับจุดนี้เป็นจุดที่ไฮไลท์และก็เป็นจุดที่ทำให้ธนบัตรใบนี้มีราคาแพงสูงถึง ห้าพัน บาทหากเพื่อนๆหาเจอนะครับท่านสังเกตดูให้ดีนะครับเพื่อนๆครับในส่วนของหมวดตัวเลขนะครับหมวดตัวเลขนั้นจะมีหลายหมวดด้วยกันนะครับหลายคนก็สะสมหมวด S ซึ่งเป็นหมวดเขาเรียกว่าหมวดเสริมนั่นเองนะครับขึ้นอยู่ว่าใครชื่นชอบแบบไหนนะครับแต่วันนี้ Siam Channel จะมาชี้จุดสำคัญที่จะทำให้ธนบัตรใบนี้มีราคาแพงนั่นเองนะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับเนื่องจากว่าเราพบเจอแล้วนะครับแต่ตกลงราคากันไม่ได้กับเพื่อนๆนั่นเองครับมาดูกันในส่วนของธนบัตรที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับหากเป็นธนบัตรธรรมดานั้นสมมติว่าใบนี้เป็นแบบธรรมดานะครับสังเกตดูนะครับคือ ศูนย์ เอ ห้า สอง หนึ่ง สี่ สาม สาม ห้า นะครับด้านล่างนั้นก็เป็นศูนย์คอห้า สอง หนึ่ง สี่ สาม สาม ห้า เห็นไหมครับจะเป็นนะครับตัวเลขที่ตรงกันแต่ธนบัตรใบนี้ครับผมขออนุญาตขึ้นภาพหน้าจอให้ชมครับ ธนบัตรใบนี้นะครับจะแตกต่างจากธนบัตรใบอื่นนะครับสังเกตดูนะครับ ท่านสังเกตที่หมวดตัวเลขครับเพื่อนๆครับ เจ็ด เอช นะครับห้า หก หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด ครับแต่ด้านล่างนั้นเป็นอย่างไรครับสังเกตดูสิครับ เป็นเจ็ดขอไข่นะครับ ห้า หก หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด ครับ เห็นไหมครับ จะขยับมาอีกหมายเลขหนึ่งครับเห็นไหมครับนะฮะจะเป็นนะครับอ่า ห้า หก หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด ครับเห็นไหมครับนี่คือด้านหน้าท่านดูจุดนี้จุดเดียวคือตัวเลขนั้นขยับนะฮะสังเกตดูนะครับตัวเลขจะขยับมาอีกหมวดหนึ่งนะฮะจากเลขเจ็ดเป็นเลขแปดนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆหาเจอนะครับลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่ามีพบเจอแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้อมูลครับนี่ฮะเห็นไหมครับเพื่อนๆส่งมาคุณพี่ส่งมาขายให้เราแต่ตกลงราคากันไม่ได้นะครับก็เลยยังไม่ได้รับซื้อนะครับอ่าแล้วก็นะครับเขายังไม่ขายนั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆหาเจอผมการันตีขั้นต่ำ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับที่เป็นตัวเลขขยับแบบนี้นะครับหากเพื่อนๆหาเจอนะครับสามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ของเรานะครับท่านสามารถแอดไลน์มาได้ทั้งสามไลน์เลยนะครับสอง สองไลน์ด้านบนนั้นสามารถติดต่อได้แน่นอนนะครับเป็น ไลน์ แอดนะฮะอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าแล้วก็ยิง คิว อาร์ Code ติดต่อ Siam Channel มาได้เลยนะครับหากของของท่านนั้นนะครับตรงกับสเปคที่เราต้องการเราซื้ออย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้องกังวล Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ขอกราบงามๆหากจะเมตตากดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ